สวัสดีครับ EP นี้ลุงยังอยู่ที่วังน้ำเขียวครับผม EP นี้จะพาไปจุดสกัดเขาสูงไป
สวัสดีครับ EP นี่ก็ยังอยู่ที่วังน้ำเขียวครับ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะ เอาจุดไหนดี เอาเป็นว่าผมออกมาได้ประมาณสัก นะครับ 10 โมงนะครับ 11 โมง นะครับ เดี๋ยวจะหากินข้าวนะครับ หากินข้าวนะครับ จะกินยากินอะไรแล้วเดี๋ยวจะไปดูหน้างานแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนั้น เราค่อยว่ากันนะครับ ว่าจะเอาพิกัดไหนจุดไหน นะครับ ไป แหมผ่านเมื่อกี้นี่มีรูปการ์ตูนเนาะ เห็นถนนมันบางก็เลยเหยียบบอกว่าอะไรนะทำเหล็กไว้เกิน 40มือเกิน50มืออะไร มาทำหนาบูดใส่เบะปากใส่แหมฉันก็รู้แล้วนะฉันไม่ใช่คนเซินขึ้น ไม่ใช่คนกำเหงพอปะนัน ถนนมันโรง เดี๋ยววันหลังมาที่จะทำให้ยิ้มเด้อ มาแวะร้าน อยู่ในเนี่ยครับกินกะเพราราดข้าวก่อนร้านน่ารักมาก โอ้ไอยังหอมเลย สดยามเช้า พ่อกำลังกิน นี่โอ้ฝั่งนี้ได้แล้วนี่ ฝั่งนี้ได้แนวกว้างได้แล้ว อ๋อโอเคครับนู่น กำลังวัดกันแต่น้ำออกแล้วครับโจ๊กแค่นี้น้ำออกแล้วนี่ ดินยังขนาดนี้ ครับ ตรงรักครับเดี๋ยวดูแต่เป็นรูปเป็นร่างไม่เกินพรุ่งนี้แล้วครับนี่สระนี่ เดี๋ยวมาร์กเรียบร้อยตรงนั้นเนาะ ตรงนี้มานี่ เดี๋ยวเซ็ตจะสวยครับนี่เดี๋ยวสระเสร็จแล้วที่แต่งขอบนะครับสระเสร็จแล้วที่แต่งขอบตรงไอ้นี่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเขาจะปรับหนาดินครับนี่ ครับ ลอยนะครับนี่เดี๋ยว ตอนนี้ก็คือเกลี่ยตรงนี้เสร็จปั๊บนะครับ นี่นะครับคราวนี้จะปรับขอบบ่อฝั่งนี้ให้ประมาณเมตรกว่าๆถึง2 เมตรแล้วก็จะทำ slope ขึ้นแล้วก็เกลี่ยตรงนี้นะครับ แล้วพวกกำลังเริ่มแล้วนี่ ตอนนี้ก็ประมาณสักเกือบ5 โมงนะครับ ก็ออกจาก หน้างานเสร็จก็ซื้อน้ำแข็งนะครับ วันนี้ สั่งเหมือนเมื่อเช้าที่กินร้านเดิมนะครับ ที่กินเมื่อเช้าเนี่ย ผัดกะเพรา หมูกรอบแต่เที่ยวนี้มีขนาดก็เลยเพิ่มขนาดไป ยังไม่รู้จะไปตรงไหนครับ เดี๋ยวไปพิกัดยังไงมุ่งหน้าไปเส้นจุดสกัดเขาสูงก่อนแล้วครับนี่ หลังจากซื้อของเสร็จนะครับ ได้จากผักครับ ไม่รู้จะไปทางไหนเนาะว่าใกล้ๆหน้างาน แล้วพรุ่งนี้เช้าจะได้ออกมาอีกวันนี้ตรงนี้ไม่มีตลาดนัด นะครับ ดูก่อนนะครับแต่มีรีสอร์ทข้างหน้าถ้ามีผักพวกกลางหรือว่า พอจะมีอยู่จะกลางเลยครับ แต่ถ้าไม่มีก็จะขึ้นจุดสกัดเขาสูง เอาอย่างนี้ก็แล้วกันครับ ครับเมื่อมาถึงโรงเรียนคลองทราย นะครับ ก็น่าจะผ่านวัดคลองทรายนี่แหละ ก็เห็น หมู่บ้านกระทิงนะครับนี่ มาเห็นกระทิงป๊อกก็เลี้ยวมับเลย นะครับ มีทั้งลูกน้อยๆน่ารักด้วย ไปครับ ตรงนี้ก็สวยนะ นี่ ต้องการสันโดษต้องการแบบ เงียบจริงๆ คนเดียวจริงๆก็เบอร์เฮ้ย เลี้ยวขวมึบเลยแล้ว ตรงนี้ชื่ออะไรนี่ไหลบุญเสริมครับ ครับ วันนั้นคราวล่าสุดที่ผมมาเนี่ย ตรงเนี้ยยังไม่มี ยังเป็นทางลูกรังนะครับ มาเที่ยวนี่ กรึบแล้ว นี่ ฟืดอ้าว นั่น ปึ๊บโอ้นี่กำลังทำเลยเด้นี่กำลังจะทำ ว่าแล้วไม่นานหรอกจะต้องเสร็จ นี่ พึบพึบพึบ ครับ อีกนิดเดียวก็จะ เป็นทาง คอนกรีตทั้งหมดแล้วนี่ครับ เราก้าวเข้าสู่ นะครับ จุดสกัดเขาสูงละเขตพื้นที่ละ นะครับนู่นเห็นลวดสลิง กันกระทิงไหมเรา นี่ไกลแล้ว ต่อไปก็ ฝั่งนู้นก็ยังเป็นฝั่งที่ เป็นลูกทรายลูกกรวดอยู่ครับฝั่งนี้ลาดยางกรึบเลย ก็ เรียบร้อยเจ้าหน้าที่ลงมาเปิดนะครับ ก็มาวันนี้ นะครับ แล้วแต่จะหยอดอยู่ข้างหน้านะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็หยอดเหมือนกับที่เราไปอุทยานทั่วไปนั่นแหละครับ40 30อะไร20กว่าบาทไปแต่เมื่อก่อนก็นี่แน่จะเก็บค่าเขาคนละ20 บาท นะครับ โอ้ ดู คิดแต่ว่าจะมีข้างนอก นู่น ห้องน้ำอยู่ฝั่งนู้น เอ๊ผมว่าผมจะเปลี่ยนสถานที่กลางมั้งเมื่อก่อนกลางก็อยู่ฝั่ง ต้นไม้ต้นนี้ดีกว่า นี่ ผมได้ลมแล้ว โอเค ครับตอนนี้ก็มาถึงนะนี่ โอ้ไม่น้อยครับ2 4 6 8 10ครับ11 12โอ้รวมๆ20เต็นท์นั่นแหละครับ ครับ มาเที่ยววังน้ำเขียวชมกระทิงเขาแผงม้าอย่าหาทำครับนี่ ไม่ทิ้งขยะปนนำขยะกลับบ้านครับนี่ เพราะว่าขยะในมือท่านกำลังทำร้ายสัตว์ป่าในปีปีหนึ่งมีสัตว์ป่าจำนวนมากที่อาศัยนะครับอยู่บริเวณมีนักท่องเที่ยว ครับตายจากการกินขยะนะครับไม่ส่งเสียงดังรบกวนสัตว์ป่าและผู้อื่น ไม่นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาครับทุกชนิดครับนู่นก็มีบางจุดไม่ได้มากางครับแต่ก็มาดูวิว นี่จะมีค่าชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้าโทรศัพท์ power bank ผล ครั้งละ10 บาทครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับในเขตอุทยานมีอุปกรณ์เสริมเพิ่ม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับชุดเล็กชุดเล็กนะครับนี่ เล็กมาถึงก็กางปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโต๊ะเหล็กครับปึ๊บชุดอีเขียวตัวเมื่อคืนเลย นะครับมันกางเร็วเนเจอร์ไฮตัวนี้ครับ เสร็จแล้วตอนนี้เวลาประมาณ 6:30 ครับ 6 โมงนิดๆครับ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวจะเช็คอากาศนะครับว่า คืน 1คืน2คืน3กับเมื่อคืนที่ไล่รวยลินกับที่นี่ จะออกลักษณะไหนนะครับ นี่คือบริเวณ360องศา 6 โมงนิดๆนะครับที่จุดสกัดเขาสูงนี่ มีลมนะฮะ อากาศตอนนี้จริงๆประมาณ26องศาแต่ครั้นี้พอลมมา หนาวเลย นะครับเพราะฉะนั้นถ้านั่งข้างนอกต้องห่มผ้าแล้วแหละ นะครับ ให้ดูครับ เดี๋ยวนะครับมา ยอดไหมครับ อร่อยมากอร่อยดูครับเขาไม่ใช่น้อยๆครับ ร้านนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงไปกินผัดไทยครับ ห้องน้ำแยกเป็นชายหญิง มีห้องอาบน้ำนี่ครับ แล้วก็มี นะครับเป็นชักโครกครับ ครับสะอาดนะครับโดยเฉพาะ เป็นวันธรรมดาคนไม่เยอะค่อนข้างสะอาดเลย นะครับมีรองเท้าให้เปลี่ยนเลยนะครับ บริเวณหน้าห้องน้ำนู้นก็เป็นสำนักงานนะครับ ต้นไม้มาปีที่แล้วยังไม่ใหญ่ครับปีนี้ ต้นไม้ใหญ่ขึ้นเยอะเลยนี่นะครับ นี่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาแผงมาครับนี่ไป นู่นนะครับทางลงไป โอ้อาบน้ำเสร็จแล้วก็สดชื่นนะครับจากหนาวๆ ถ้าหนาวๆนี่ให้รีบอาบน้ำนะครับ เสียวช็อกคือกันดิว่า มีอะไรนู่นเสียงประทัดนะครับ เสียงประทัดชาวบ้านจุดไล่กระทิงครับเพราะว่า มันเป็นวัฏจักรนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับจากจุด ป่าย บริเวณนะครับ ยามค่ำคืนนะครับนู่น ไฟโอ้มองไปก็เหมือนล่าสุดที่ลงไปเนาะเขาพญาเดินธง นู่นครับวันนี้นะครับฝั่งนี้ก็ไม่น้อยนะ นี่ครับกลุ่มนักท่องเที่ยวกางเต็นท์กันน่าจะ20กว่าเต็นท์นะครับคืนนี้ ทางที่เป็นวันธรรมดาครับเดี๋ยวลุงจะไปที่เต็นท์ก่อน ให้ดูบรรยากาศก่อนเข้านอนครับหนาวๆอยู่ข้างนอกคนเดียว ครับผมไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันครับผมตื่นมาแล้วก็จะเข้าหน้างานแล้วก็คงจะกลับแล้วหลายวันหลายคืนแล้ว นะครับคิดถึงหลานสาวคิดถึงลูก ครับเดี๋ยวลุงเข้านอนก่อนครับผม ข้างนอกก็ยังแต่นี่อยู่เลยครับ สวัสดียามเช้าครับนี่ ตอนนี้ลุงตื่นประมาณ 5:30ครับเพราะว่าเมื่อคืนนอนเร็ว นะครับนี่คือลุงกำลังจะเดินมา ตรงจุดเดิมๆครับจุดกระทิงนะครับรูปปั้นกระทิงแต่ที่จะให้ดูบรรยากาศ ฝั่งนู้นครับ นี่รูปปั้นกระทิงยามเช้าครับ โอ้น่าจะเป็นร้านสวัสดิการครับ ไฟยามเช้า ประมาณนั้นครับนี่มีไก่ขันนี่คือบ้านพักครับ บ้านพักน่าจะเป็นบ้านพักของเจ้าหน้าที่ครับ ที่ฝั่งด้านกระทิงนะครับด้านข้างกระทิง ยามฟ้าสาง เห็นไหมครับโอ้สวยงามครับเนี่ย ดาวกับ พระจันทร์ครับ พระจันทร์เสี้ยวเล็กๆครับ ครับนี่คือบริเวณจุดกลางเต็นท์ครับลุงก็กำลังเดินลงมา กำลังจะไปที่เต็นท์แต่ฟังเสียงนกครับ นะครับ นกร้อง ครับนี่คือบรรยากาศยามเช้าครับนี่ณจุดสกัดเขาสูงครับ บางเต็นท์ก็เริ่มตื่นแล้วนะครับเต็นท์พี่คนนี้ก็ตื่นแล้วไปห้องน้ำนี่เต็นท์ลุง ครับ โอ้บรรยากาศช่าง สุดยอดครับ ฝั่งนู้นยังไม่ตื่นครับห้องน้ำฝั่งนู้น ครับ ครับกาแฟยามเช้า เปลี่ยนสถานที่กินไปเรื่อย อากาศยามเช้าประมาณ 21 องศา 20 องศาครับเช้านะ ประมาณ 6 โมงครึ่งนะครับ ไปด้วยเลย เนี่ย นี่ แมงอะไรนี่ คิดว่าเป็นเศษหญ้าติดมากับกล่อง ร้ายนะเรานี่อยากไปด้วยกันใช่ไหม นะ เฮ้ย มันไม่ใช่เศษหญ้านะครับนี่ มันเป็นแมง ตุ๊บหล่นไปแล้วครับ ลุงเก็บเต็นท์เรียบร้อยแล้วครับนี่ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำคงจะเดินทางครับ ครับก็สำหรับ EP เล็กๆ EP ปลีกย่อยอาจจะต่อเนื่องกับ EP ที่แล้วแต่ว่า EP ที่แล้วไม่ได้กางเต็นท์แค่พาหลานพา พี่สาวมาดูครับแต่ EP นี้ครับ ลุงโต้งครับพาทัวร์พากินครับไปก่อนครับพบกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ
ก็เช่นเคยครับทุกคลิปทุก EP ในการเดินทางขอบคุณครับเซ็นทรัลแมชชีเนอรี่เทคครับ และก็ค่ายเพลงน้องใหม่ PKM Record นะครับดูได้ที่ช่องลูกคุยทีวีนะครับแล้วก็ช่างบิวอูบัณฑิตเซอร์วิสครับ ช่างบิวสาย 5 รับประกันคุณภาพขอบคุณครับ